นี่นะ โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมประกาศิตจาก What Car Thailand ครับ ได้มีโอกาสนะครับ มา ลองขับเจ้า MG VS HEV ใหม่คันนี้นะครับท่านผู้ชม และในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวคลิปที่ไป sneak preview มานะครับ ท่านผู้ชมให้ได้ชมกันย้อนทบทวนนะครับ ว่าภายนอกภายในอุปกรณ์ต่างๆของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยววันนี้ครับเรามีโอกาสได้ขับขี่บนถนนนะ จริงด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้มาขับขี่ในสนามปิดปทุมสปีดเวย์เพื่อที่จะมาลองดูในเรื่องของอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อย handling นะครับ มี slalom ด้วย แล้วก็มีในเรื่องของการอ ลองขับขี่เนี่ยดูว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ยควบคุม control ช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับ แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงท้ายด้วยนะครับท่านผู้ชมมีตัวสรุปที่น่าสนใจครับว่า เจ้าคู่แข่งของ MG VS HEV ตัวเนี้ย มีคู่แข่งอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับในเรื่องของราคาตัวเลือกเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมก็สามารถไปชมได้ในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำข้อมูลเปรียบเทียบในส่วนรุ่นที่ผมพูดให้ดูนะครับว่าในเรื่องของราคาเนี่ย แตกต่างกันอย่างไรกับคู่แข่ง แล้วก็ในเรื่องของคู่แข่งโดยตรงของเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรในเรื่องของราคาออปชั่น และเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับว่าขับขี่เจ้า VS HEV คันนี้จะเป็นอย่างไร ตามผมไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับและในตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในเจ้ารถยนต์ MG VS HEV แล้วก็เมื่อได้มานั่งนะครับท่านผู้ชมในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะความรู้สึกแรกของผมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตำแหน่งการนั่งแล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะปรับ เก้าอี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ไฟฟ้าตัวนี้หกทิศทางค่อนข้างละเอียดทีเดียว แล้วก็ตัวพวงมาลัยเองเนี่ยนะครับ ปรับได้แค่ขึ้นลงนะเข้าออกไม่ได้อันนี้เสียดายจริงๆ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยสูงถ้าปรับเข้าออกได้เนี่ยมันจะทำให้ระยะของการเหยียบคันเร่งกับเบรกเท้าของผมเนี่ยมันจะพอดีมากขึ้น ในเรื่องของทัศนวิสัยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็นรถยนต์แบบ crossover นะฮะยกสูง อันนี้ทัศนวิสัยเนี่ยดีกว่ารถซีดานอยู่แล้ว แล้วก็ อีกจุดหนึ่งครับก็คือเสา A ของคันนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่ามันก็กลางๆครับไม่ได้ถือว่ามันมองเห็น ทัศนวิสัยด้านข้างเนี่ยชัดเจน ในเรื่องของตำแหน่ง กระจกมองข้างทางด้านขวาเนี่ยเห็นชัด แต่ถ้าผมมองไปทางด้านซ้ายนะท่านผู้ชมมันก็จะติดติดเสา A นิดนึงในตำแหน่งของตัวกระจกมองข้าง เราจะมาพูดกันถึงโหมดการขับขี่นะฮะตอนนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะบรรยากาศเนี่ยมันอยู่ในเมือง โหมดของการขับขี่ VS HEV คันนี้มีสามโหมดด้วยกัน ก็คือโหมด Eco Comfort Sport ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ผมเข้ามาในโหมด Eco แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเราปรับตอนแรกเนี่ยเป็นแบบเบานะพวงมาลัยอันนี้ก็ปรับได้สามระดับเช่นเดียวกันครับก็คือเบาปานกลางแล้วก็หนัก ตามโหมดการขับขี่ว่าเราจะปรับเอง คันเร่งในโหมด Eco เนี่ยนะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้เป็นคันเร่งไฟฟ้า เบาตัวนี้ เบาเลยใครที่ขับครั้งแรกนะฮะต้องลองเหยียบดูก่อนนะไม่งั้นพุ่ง เนี่ยผมก็ใช้แรงเนี่ยนิดเดียวเองนะครับ โหมด Eco แล้วก็มีการปรับโหมดในเรื่องของ Generate Battery เนี่ยเขาเรียกว่าโหมด Curve Curve เนี่ยมีสามระดับก็คือหนึ่ง สอง สาม การขับขี่ในรูปแบบในเมืองเนี่ยผมก็อยากจะลองในเรื่องของโหมด Eco นะครับแล้วก็ปรับเป็นตัว Generate ไฟกลับเนี่ยเป็น Curve ระดับสามก็คือหน่วงที่สุด ตัว Curve เนี่ยมีประโยชน์อะไรครับก็คือยิ่งเราปรับตัวเลขสูงๆเนี่ยการ recharge แบตเข้ามาเนี่ย ก็สูงเช่นเดียวกันแต่แน่นอนครับเรื่องอาการการขับขี่เนี่ยมันก็จะหน่วงหน่วง หน่วงแบบ หนักแต่การขับขี่ของผมเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับหัวทิ่มนะท่านผู้ชมในเมื่อเราขับขี่แบบความเร็ว ยี่สิบถึงห้าสิบ หกสิบ ในเมืองเนี่ย ผมปรับโหมด Curve สามเนี่ย เฮ้ยมันกำลังดีเลยท่านผู้ชมไม่ต้องเหยียบเบรกหนักมากเนี่ยนะผมปล่อยไหลนะ Curve สามเนี่ยยังไหลมันไม่ได้ตื้อๆหน่วงๆอย่าง ในบางค่ายนะครับถ้าเป็นโหมดหน่วงมากเนี่ย บางค่ายนี่อาจจะเหมือนกับ ค่อนข้างที่จะหัวทิ่มตอนเราปล่อยคันเร่งนะครับอันนี้ ไปได้ smooth เรียกได้ว่าใช้ได้ทีเดียวครับในโหมด Eco เราขับกันมาระยะเนี่ยฮะก็คือประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร ผมก็มีเหยียบออกนอกเมืองนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ หกสิบแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ห้าสิบ Eco โหมด Curve สิบเจ็ด จุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรนะ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราต้องไปลองดูตอนช่วงที่เราขับไปอยุธยาไกลๆหนึ่งร้อยกิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ แล้วก็ผมจะขับในโหมดของ Comfort บ้างนะครับท่านผู้ชม นี่นะ Comfort ก็จะมี ไอคอนแสดงที่หน้าจอมาตรวัดตรง cockpit ตรงมาตรวัดข้างหน้าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะบอกสถานะด้วยนะ Comfort มันก็จะไหลๆหน่อยครับ เนี่ยพวงมาลัยผม เน้นว่าถ้าเราเป็นผู้ชายนะปรับเป็นตัวปานกลาง จะดีที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นเบาเนี่ยจะขับง่าย คันเร่งก็ลื่นขึ้น smooth ขึ้นนะครับ Comfort เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราขับปกติประจำวันนานๆเนี่ยเน้นปรับเป็นโหมดเนี้ย มันจะกลางๆ smooth มากที่สุดแล้วก็โหมด KERS ตัวเนี้ยก็อาจจะปรับเป็น สองหรือหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราปรับหน่วงมากเป็นสามเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของการชะลอรถก็คือลดการเหยียบเบรกเนี่ย ได้เยอะพอสมควร feeling ของพวงมาลัยเนี่ยปรับเป็นพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับเป็น Rack and Pinion ตัวนี้ ตอบสนอง ไว นะครับแต่ก็ยังมีระยะหน่วงฟรีให้เราได้รู้สึกกันบ้างเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมดูนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ฟรีมากนะครับ ก็ ขับง่าย ตัวนี้เดี๋ยวผมจะอ่านี่นะครับอันนี้คือเป็นพวงมาลัยแบบปานกลางนะโหมด comfort การขับครั้งแรกของผมเนี่ยก็ถือว่า บนถนนเนี่ยนะฮะ ก็ ขับง่าย กลางๆพวก ระบบเกียร์เนี่ยเป็น อี ซี วี ที คันเร่งก็ไหลลื่นครับอัตราเร่งเนี่ยดีเลยนะ ถือว่ามาเพราะว่าทาง เอ็ม จี เขาบอกว่าตัวนี้เป็น มอเตอร์ booster ก็คือมาในช่วยในเรื่องของ การเร่งแซงกำลังตีนต้นนะครับ กำลังแรงม้ารวมของเขาเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะแรงบิด ในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสองร้อยนิวตันเมตร เยอะทีเดียวครับ ส่วนในโหมดสปอร์ตเนี่ย ก็ รอบของเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมมันก็จะมาไวขึ้น การทำงานของระบบมอเตอร์นะครับก็จะไวขึ้น ในเรื่องการตอบสนองของคันเร่งนะครับ เดี๋ยวช่วงสั้นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเหยียบในโหมดสปอร์ต ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับเนี่ยนี่นะ โอ้โห ถ้าเราเหยียบลงไปลึกๆเนี่ยท่านผู้ชม มาเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงล้อฟรีอึดขึ้นมาเลยนะฮะมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยทำงาน อันนี้ เอ็ม จี เขาบอกมาตรงนะครับว่าเขามาช่วยในเรื่องของอัตราเร่ง เป็นหลักแต่ความประหยัดนั้นก็ขึ้นอยู่กับเท้าของท่านผู้ชมเองนะครับแต่ทาง เอ็ม จี เนี่ยเขาก็เคลมไว้นะครับว่า ขับจริงเนี่ยประมาณน่าจะประมาณสักสิบเจ็ด ในส่วนของเทคนิคนะ แต่ที่ผมขับเนี่ยตอนนี้ คิดว่าถ้าได้สิบห้าเนี่ยก็น่าจะโอเคแล้วแต่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนอีกเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งช่วงก่อนถึงสนามปทุมสปีดเวย์สั้นๆนะครับท่านผู้ชม ให้เห็นว่าเสียงเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาไหมเนี่ยนะครับ เสียงก็เล็ดลอดเข้ามาพอสมควรครับความเร็วร้อยเสียงลมยังไม่มีนะตามเสา A แต่จะได้ยินเสียงของ ยางบนถนนเนี่ยอันนี้ชัดเจน นะครับท่านผู้ชมเบรก ก็ปรับโหมด KERS ช่วยแล้วก็ระยะเบรกก็มีพอสมควรครับเหยียบไปก็ไม่ได้ต้านเท้ามาก อันนี้ก็ถือว่านุ่มนวลสำหรับ MG VS HEV และอีกจุดหนึ่งครับท่านผู้ชมฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับที่เขาบอกว่าในเรื่องของ อความสะดวกสบายนี่นะครับจอขนาดใหญ่นะครับเป็น ตัว Duo Wide Screen สิบสองจุดสาม นิ้วนะแล้วก็ตัว Cockpit ในมาตรวัดก็ สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นเดียวกัน เขาชูเรื่องนี้ครับ ระบบนำทางเนี่ย Navigator เนี่ยเราโยนมาใส่ในมาตรจอในจอมาตรวัด ตรงผู้ขับขี่เนี่ยได้เลยนะไม่ต้องละสายตา อันนี้สะดวกสบายครับแล้วก็เรื่องของการ ตอบสนองในเรื่องของข้อมูลบอกการขับขี่ต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะย้ายจอมาเป็นจอเล็กทางด้านซ้ายมือในเรื่องของที่บ่งบอกรอบนะฮะเป็นตัวเลขเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นดิ้นวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะด้านขวาเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเร็วนะ เฮ้ยถือว่า สะดวกสะดวกตัวนี้ ถ้าใครชอบในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ เนี่ยนะไม่ใช่เป็นมาตรวัดแล้วก็จอ ที เอฟ ที เล็กๆนะไม่ใช่อันนี้เขาเป็น Full Digital นะครับ ระดับ High Def หรือ เอช ดี นะฮะชัดมาก เนี่ยแล้วก็ตัวที่เขาทำมาเป็นตัว Wide Screen ตัวนี้นะมันก็ลดในเรื่องของ Dashboard ที่เป็นจอ มาตรวัดลงไปทำให้วิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่เนี่ยมันเห็นเป็นระนาบนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เห็นได้ไกลครับโล่งๆอ่าขับขี่สบาย ช่วงล่างขับขี่แบบ ถนนปกติกลางๆครับไม่ได้ถือว่าดีมาก แล้วก็ความเร็วการตอบสนองของช่วงล่างเนี่ย ก็ต้องเน้นย้ำครับว่าก็ขับขี่ตามกฎหมายกำหนดอันนี้จะปลอดภัย มากกว่าเดี๋ยวเราไปลองกันที่ในสนามปทุมสปีดเวย์ครับในเรื่องศูนย์ถึงร้อยระยะเบรกการเข้าโค้งหนักๆเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเราไปลองตรงนั้นแล้วเดี๋ยวมาพูดความรู้สึกแล้วมาสรุปการขับขี่กันครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในรถ MG VS HEV นะครับแล้วก็อยู่กันที่สนามปทุมสปีดเวย์ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่องของระบบต่างๆนะฮะเดี๋ยวถามทางคุณ พี่
อินทนนท์ครับ
พี่อินทนนท์นะครับซึ่งเป็น
ครับ
instructor ในวันนี้ของเรานะครับเออวันนี้เรามี test ในเรื่องของอะไรบ้างครับพี่
station นะครับที่เราจัดเซตไว้ให้อย่างแรกเลย
ครับ
อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของ MG VS HEV นะครับ
ครับ
ทำได้ต่ำกว่า เก้า วิ
อื
ตัวนี้เรามีเครื่องมือ V-Box นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือแบบมาตรฐาน
ม อ๋อมีตัวนี้มาเลยครับ
ไว้สำหรับจับเวลาให้ได้ลองอัตราเร่งกันนะครับ
ครับ
นอกจากเรื่องของอัตราเร่งแล้ว เรายังมีพื้นที่ให้ลองในเรื่องของจุดเบรกระยะเบรกแล้วก็ลอง handling ของตัวรถนะครับจำลองการใช้งานจากสถานการณ์จริงนะครับซึ่ง
ครับ
อาจจะต้องเจอสภาพเส้นทางที่มีความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโค้ง การซิกแซกสลาลอม รวมถึงการเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
วันนี้จะได้ลองกันครบทุกรสชาติ
อืมถือว่าครบในสนามนี้เลยใช่ไหมครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับอันนี้ก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเข้าเกียร์ดี
ครับ เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยโอเคเราเข้าทางไหนครับพี่
เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ได้เลยครับ
ครับเมื่อกี้ก็เป็นการวอร์มนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราจะเริ่มทดสอบกันแบบจริงจังแล้วนะครับจากสถานีศูนย์ถึงร้อยสถานีนี้โหมดที่เราใช้คือโหมดสปอร์ตนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบหนักครับ
ครับผม เมื่อผมให้สัญญาณนะครับ สามารถเหยียบคันเร่งเต็มได้เลย พอถึงร้อยผมจะให้ชะลอความเร็ว
ครับ ครับผม
นะครับโอเค
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้กี่วิ
ครับผมเริ่มแล้วไปได้เลยครับ
โอ้โหมาไวมากเลยนะครับนี่
ร้อยครับโอเคไปครับ
มันยังลอยๆมานะท่านผู้ชม
ไหลๆไปได้เลยครับ
ครับทีนี้เราก็จะลองในเรื่องของ handling กับช่วงล่างนะครับท่านผู้ชมนะ
ศูนย์ถึงร้อยเมื่อสักครู่นะครับ
โหมดสปอร์ต
อยู่ที่เจ็ดเอ่อแปดจุดเจ็ดหกวินาทีนะครับ
แปดจุดเจ็ดหก ก็คือต่ำกว่าเก้าก็ตอบสนองใช้ได้ครับนี่นะครับพวงมาลัยเนี่ยนะครับไม่ได้หนักมากนะในโหมดสปอร์ตถ้าเราเข้าโค้งแบบความเร็วสูงๆนะฮะนะท่านผู้ชมช่วงล่างมีโยนมีย้วยบ้างแต่ไม่ได้ออกมากครับ
สไตล์รถใช้งานครับ
ครับผมเรามากันผู้โดยสารสามท่านนะครับก็ให้น้ำหนักที่ดีพอสมควรนะเดี๋ยวเราจะไปลองกันที่สลาล่อมนะครับในความเร็วหกสิบกับผู้โดยสารสามท่านเนี่ยนะท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหไม่ได้ละออกละ
ลองอีกรอบครับ
ครับผม
นี้ผมขออนุญาตปรับเป็นโหมด comfort นะครับให้ได้ลองเรื่องของความแตกต่าง
ครับ อ่าอันนี้เป็นโหมด Comfort นะครับเรามาดูความเร็วศูนย์ถึงร้อยว่าได้เท่าไหร่
ครับผม พร้อมแล้วไปได้เลยครับ
รู้สึกได้ครับแรงบิดมันลงไปที่ล้อเนี่ย เยอะพอสมควร
ร้อยครับ เก้าจุดสองห้าครับ
เก้าจุดสองห้า อันนี้ก็แล้วแต่ ผู้ขับขี่ด้วยนะครับว่าเหยียบ ตอบสนองในการออกตัวเนี่ยเร็วแค่ไหนนะครับ โหมด Comfort เก้าจุดห้า ก็ใช้ได้ครับ สำหรับรถประเภทนี้ อันนี้โหมด Comfort นะครับ รอบก็จะไม่จัดมาก จะขับสบายๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาใช้ตัวหน่วงนะครับก็คือ KERS ระดับสาม ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอเบรกได้ด้วย ครับ
นอกจากในเรื่องของการช่วยลดความเร็วนะครับก็ยังมีการ
ครับ
ช่วยเก็บพลังงานเข้าสู่แบตเตอรี่อย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
อืมก็คือตามระดับตัวเลขเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาลองกันโหมด slalom กันใหม่นะครับในโหมด Comfort ไปแบบดูอาการ ครับ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราออกประตูด้านข้างครับ
ครับ จากที่ลองสถานีเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชม ก็ เรียกได้ว่าตัว VS HEV ตัวนี้นะครับก็ตอบสนองได้ไวเพราะว่าตัวมอเตอร์ booster เนี่ย เขามาช่วยในเรื่องของ เออรอบ ต้นนะครับ ถือว่าแรงพอสมควรทีเดียวครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปสรุปกัน อีกครั้งครับว่าจากการขับขี่บนถนน กับในสนามเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรานะครับได้ขับขี่เจ้า MG VS HEV ตัวนี้นะครับบนถนน เรามีระยะทางนะครับได้ขับขี่บนถนนเนี่ยประมาณสัก ร้อยกิโลเมตรท่านผู้ชม ก็ feeling นะครับเบื้องต้นก็อย่างที่ ผมเล่าให้ฟัง ตอนที่ขับขี่ในถนนเนี่ยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่วงท้ายของการสรุปการขับขี่ซึ่งเราได้มาอยู่ในสนามปทุมสปีดเวย์ซึ่งเป็นสนามปิดนะครับเขามีให้เราลองอะไรบ้างเรื่องอัตราเร่งนะครับ handling แล้วก็ ตัวของ ระบบ ทั้งตัวสปอร์ตกับ Comfort นะส่วนตัว Eco เนี่ยเราได้ ขับกันไปแล้วสรุปเบื้องต้นนะครับกับ What Car Thailand นะครับที่ได้มาอยู่กับเจ้าตัวนี้เป็นเวลาหนึ่งวันเต็มนะครับ การขับขี่ภาพรวมเนี่ย ของเขาเนี่ยก็คือ ถือว่า ใช้ได้ขับง่ายสำหรับผู้หญิงนะเพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับโหมดได้ถึงสามระดับครับก็คือเบา กลางแล้วก็หนักหรือว่าเขาเรียกว่ามั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องของตัวโหมดการขับขี่เองเนี่ยก็ปรับได้สามอย่างเช่นเดียวกันครับก็คือโหมด Eco Comfort Sport แต่ช่วงล่างของตัวนี้นะครับก็เป็นช่วงล่างแบบ ธรรมดาไม่ได้เป็นช่วงล่างแบบไฟฟ้าหรือว่าช่วงล่างที่ แน่นหนึบอะไรขนาดนั้นเป็นรถที่เขาเน้นในเรื่องของการขับขี่การใช้งานในชีวิตประจำวันหรือเป็นรถสไตล์แบบ เอส ยู วี ขนาดเล็ก แบบครอบครัวนะครับ การขับขี่เป็นอย่างไรเบื้องต้นผมสรุปนะจากที่เราได้ขับมา บนถนน ก็คือหนึ่งขับง่ายนะครับในโหมดการขับขี่มีให้เลือกปรับเนี่ยในเรื่องของการปรับเซตพวงมาลัยนะครับในเรื่องการปรับ เรื่องของ รูปแบบการขับขี่เนี่ยมีมาให้หลากหลายกำลังเครื่องยนต์ของเขาตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเดียวกับตัว MG ZS แต่ตัวนี้เขามีการปรับจูนเครื่องยนต์นะครับให้มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น แรงม้าแรงบิดโดยรวมของเขาเนี่ยนะครับก็คือ มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยมีกำลังแรงม้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบห้าแรงม้าแรงบิดเนี่ยสองร้อยนิวตันเมตรประกอบกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า เนี่ยมีแรงม้าเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนิวตันเมตรแต่พอเขาทำงานผสานรวมกันแล้วนะครับ สรุปก็คือได้กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับซึ่งทาง เอ็ม จี เนี่ยเขาบอกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย เป็นการที่มาใช้ร่วมกับเครื่องยนต์เนี่ยกับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นรูปแบบการขับขี่แบบไฮบริดหรือเขาบอกว่าเป็นแบบ full hybrid นะแต่เป็น ไฮบริดแบบ parallel ตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วมอเตอร์เนี่ยมาช่วยอะไรมาช่วยในเรื่องของการ booster หรือเรียกว่ามอเตอร์ booster ในเรื่องของอัตราเร่งอันเนี้ยมันมาช่วยกลบ ในเรื่องของเครื่องยนต์ใน MG ZS เนี่ยที่บอกว่าอืดการตอบสนองของคันเร่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอมาเป็นตัว VS ซึ่งใช้ใช้เครื่องยนต์ที่ประกอบกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมของ เอ็ม จี เนี่ยได้ดีพอสมควร เพราะว่าเมื่อสักครู่เราไปลองในเรื่องอัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยทำได้ถึง แปดจุดห้า ถือว่าดีทีเดียวครับ แต่พอมาขับขี่จริงๆเนี่ย เรามาดูกันในเรื่องของความประหยัด เชื้อเพลิงนะครับ ผมขับเนี่ยขับไปขับมาเนี่ย เอ็ม จี เขาบอกว่า ขับขี่จริงเนี่ยเทคนิคเขาบอกว่าน่าจะได้สัก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร แต่เราขับจริงเนี่ย สิบสี่ หรือ สิบสี่จุดสี่ ตัวเนี่ยความประหยัดเนี่ยยัง สำหรับผมนะยังถือว่าไม่ได้ประหยัด สักเท่าไหร่ถ้าเราจะเรียกชื่อของรถยนต์คันนี้ว่าไฮบริด แต่อารมณ์การขับขี่เนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาครับ ก็คืออัตราเร่งดี พวงมาลัยมีการปรับไฟฟ้าได้หลายระดับอันนี้ดี การขับขี่มีหลายโหมดอันนี้ดี สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยการขับขี่ภาพรวมของผมในวันนี้นะครับ ถือว่า ถ้าใครที่ชอบขับขี่แบบอัตรา เร่งแบบดีๆแรงๆ ตัวเนี้ยเหมาะ แต่ถ้าใครบอกว่าอยากได้การขับขี่ที่มีความประหยัดน้ำมันตัวเนี้ยยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ถามว่า รถยนต์ MG VS HEV ตัวนี้เหมาะกับใคร แน่นอนครับ เหมาะสำหรับลูกค้า MG ZS รุ่นเก่าที่กำลังจะเปลี่ยนรถรุ่นใหม่ใจเนี่ยยังไม่อยากย้ายค่าย ก็มีตัวนี้มาให้ได้เลือกกัน เครื่องยนต์มีการพัฒนาปรับปรุงใหม่ หน้าตาดูดี มีสไตล์ข้างในมีเทคโนโลยีแบบตอบโจทย์สวยทีเดียวครับ เหมือนรถไฟฟ้า อันเนี้ยลูกค้า เอ็ม จี ที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนรถเนี่ยคันเนี้ย ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ตอบโจทย์ตัดสินใจได้เลยมาขับขี่ แต่ถ้าจะพูดกันเรื่องของความประหยัด ของเชื้อเพลิงเนี่ย ท่านผู้ชมก็ต้องลองไปชั่งใจดูว่า รูปลักษณ์ภายนอก ตัว อำนวยความสะดวกภายใน แล้วก็เครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะแรงๆตัวนี้ เราต้องการตัวนี้มากกว่าความประหยัด อันนี้ก็ตอบโจทย์ แต่อีก จุดหนึ่งครับท่านผู้ชมถ้าใครที่ใช้ราคาในการตัดสินใจ อันนี้จะยากหน่อย สำหรับ What Car เองนะครับ เรามี choice ตัวเลือกที่มีอยู่ในใจเนี่ยก็คือแน่นอนครับคู่แข่งของเขาคือ Haval Jolion ก็คือราคาของเขาตัวเริ่มต้นนะ แปดแสนนิดๆก็ สามารถสู้ได้เพราะว่าเป็นรถจีนเหมือนกันใช่ไหมเทคโนโลยีเทคโนโลยีในเรื่องของหน้าตา Jolion ก็เป็นคู่แข่งโดยตรงของเขา แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของความมั่นใจในเรื่องของผู้บริโภคเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องดูกันอีกครับว่า เอ็ม จี เขาทำตลาดมานานมีศูนย์บริการ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ เอ็ม จี เหมือนกัน ส่วนถ้าจะดูข้ามช็อตไปเลยในเรื่องของราคานะใครมีเงินในกระเป๋าตังค์เนี่ยประมาณ เก้าแสน บาท มีอยู่ตัวหนึ่งครับที่ What Car เนี่ยอยากแนะนำและน่าสนใจก็คือ Nissan Kicks ตัว วี แอล ซึ่งตัวนั้นน่ะ แปดแสน กว่าๆก็คือยังไม่ถึง เก้าแสน แต่ตัวเนี้ยตัวท็อปสุดที่เรามา test กันนะครับ อยู่ที่ เก้าแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสูสีเลย แต่ตัวนั้นเนี่ย เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น ตัวนี้เป็นแบรนด์จีน เรื่องของศูนย์บริการ เรื่องของ การรับประกันแบตเตอรี่ อายุการใช้งาน หรือจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนเนี่ยที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย Nissan Kicks ตัว วี แอล เนี่ยใกล้เคียงกับตัวนี้มาก อันนี้ ชั่งใจลำบากครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมนะครับ ชอบหน้าตาแบบนี้แบบรถไฟฟ้า จุดแข็งของคันนี้ก็เป็นดีไซน์ข้างใน แต่ Nissan Kicks เนี่ยจุดแข็งของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องระบบของ Active Safety ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องของการเตือนเมื่อรถเข้าใกล้ แล้วก็การเบรกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัว Intelligent Cruise Control ของเขาก็คือ ความเร็วแปรผันอัตโนมัตินะครับ แต่ตัวนี้เป็นแค่ Speed Limit เท่านั้น อันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องไปดูสเปคเอา แต่ราคาของ Nissan Kicks ตัวนั้นเขาสู้ได้ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมตัวนี้กันแบบคร่าวๆ บทสรุปของเรานะครับของ What Car Thailand เนี่ยก็ถือว่าหน้าตาผ่านข้างในผ่าน ราคาเนี่ยในช่วงของรถ บี เอส ยู วี เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมทีเดียวครับ ถือว่า เอ็ม จี เขาออกรุ่น VS HEV ตัวนี้มาเพื่อเติมเต็ม line-up ของเขาก็คือมีเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซล อี วี เขาก็มีแล้วตัวนี้เป็นไฮบริดก็เติมเต็มใน line-up ของค่ายของเขา ตัวนี้ ทางผู้บริหารเองก็บอกว่าตอบโจทย์รถคนที่ต้องการ รถสไตล์ เอส ยู วี ขนาดเล็กหรือ Subcompact Crossover มาเติมเต็มช่องว่างในตลาด แล้วในตลาดเองนะครับ ก็คือ คู่แข่งของเขาเนี่ยยังมีไม่มากเท่าไหร่ ซึ่ง เอ็ม จี เนี่ยเขาก็เปิดตลาดมาใน แซด เอส ตัวนี้เขาก็ทำตลาดได้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคชาวไทยนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปชมรายละเอียดต่างๆนะครับในเว็บไซต์ whatcar dot co dot th ได้ และผมเองนะครับจากการที่ขับขี่ในช่วง First Drive วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ